สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีจากออสเตรียค่ะ วันนี้นะคะบีก็จะพาทุกคนนะไปเดินเล่นอีกแล้วค่ะ
Dankeschön.
<laughs> ให้แฟนเอาขยะ BO ไปทิ้งด้วยนะทุกคน ขยะ BO นะคะก็คือเศษผักเศษผลไม้นะทุกคนที่เรานะคะ ทำอาหารนะคะ ส่วนไหนที่เราไม่เอานะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะให้เรานะคะ แยกขยะนะทุกคน เขาก็จะมีถังให้เราใส่นะทุกคน ถ้าเป็นถังสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็สำหรับทิ้งเศษผักนะคะ พวกขยะ BO นะ ถ้าเป็นถังดำอย่างนั้นนะคะ ก็ เกี่ยวกับ ขยะปกตินะทุกคน โทนี่ ไหนลาเซบานเฮีย
Ja, dann nicht mehr.
Ach so, egal. Geh mal.
Gibt es sowieso nicht mehr. Gehen wir darauf das Gatschik.
Mhm. เมื่อวานนี้นะคะ มีฝนตกนะทุกคน วันนี้อากาศมันก็เลยค่อนข้างที่จะอึมครึมนะคะ แล้วก็เย็นๆ คนมีความสุขก็ถ้าจะเป็นโทนี่นี่แหละค่ะ ดูออกนำหน้าไปเลยนะทุกคน วันนี้นะคะ เราพากันเดินตามถนนนะทุกคน เพราะว่าถ้าเข้าป่าไปนะคะ มันก็จะเปียกนะทุกคน ก็กลัวน้องหมาจะเลอะมากๆนะคะ <laughs> ดูนาง เอาลูกบอลมาด้วยนะทุกคน ดูซิจะทำยังไง คาบลูกบอลมา มีงานทำเยอะนะคะ ปากก็ต้องคาบลูกบอลนะคะ จมูกก็ต้องดมกลิ่นนะทุกคนดู <laughs> ไปค่ะ ไปกันต่อ
Wo bist du denn immer?
อีก
Warte, Toni. Du bist nicht da. Mein Gott.
<laughs> ไปแล้วทุกคน ดู <laughs> ที่นี่นะทุกคนการคมนาคมนะคะ ก็จะเข้าถึงทุกเมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองเล็กหรือเมืองใหญ่นะทุกคนเขานะคะก็จะมีนะรถไฟนะคะ สถานีรถไฟให้แล้วก็มีรถไฟวิ่งผ่านทุกๆเมืองนะทุกคน แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เป็น วิ่งทั้งวันนะทุกคนมันก็จะเป็นเวลานะคะ อาจจะวันหนึ่งวิ่ง2ครั้งนะคะ อะไรประมาณนี้นะทุกคน เขาก็จะมีสถานีรถไฟให้นะคะ ทุกๆที่นะทุกคน เดี๋ยวเดินเล่นกลับไปเสร็จเดี๋ยวพวกเราก็จะไป ตัดขนให้น้องหมานะทุกคน เพราะว่า รู้สึกว่าขนนางเริ่มจะยาวแล้วค่ะ
Wo hat denn den Ball? Dein Ball noch?
ไหน Where is it?
Toni?
ไหน
Wo ist denn dein Ball?
<laughs> ทุกคน
Ha? Wo ist denn das Ball?
ไม่รู้หมาบี
Ja, such.
ทิ้งลูกบอลไว้ที่ไหนคะ เดี๋ยวไปตามหา
Oh je,
ลูกบอลก่อน
er ist weg. Das ist
<laughs> ไปดูก่อนลูกบอลนะคะ ว่าเจอ ลูกบอล ไหมทุกคน
Such, wo ist der Ball? Wo ist der Ball?
<laughs> คาบมานะคะ แล้วไม่รู้ทิ้งไว้ตรงไหน บีเองบีก็ไม่ได้มองทุกคน
Wo ist der Ball?
<laughs> ไปหาลูกบอลก่อนค่ะทุกคน
Scherben.
อือฮะ Gefährlich
Wo ist Ball?
ก็มัวแต่คุยกันนะทุกคน
Wo hast du deinen Ball?
แล้วเราก็ไม่ได้มองไง นางก็เลยไม่รู้ เอาลูกบอลไว้ที่ไหนนะคะ สงสัยจะขี้เกียจคาบ <laughs> มาดูอีกทีนึงลูกบอลหายไปแล้วทุกคน ไปหาแล้วค่ะ
Ja.
อาโสเจอแล้วค่ะทุกคน
Komm, braver Bub, du bist so brav, komm her. Komm her, so brav bist du, Dankeschön. Oi.
<laughs> นางคาบมาจากบ้านไงทุกคน แล้วเราก็ไม่ได้ดูนะคะว่าน้องปล่อยไว้ตอนไหน ตอนนี้เจอแล้วค่ะ ผมเจอบอลแล้วครับ
Komm.
<laughs> ไปตรงนู้นไป
Ah ja, gib her. Danke.
<laughs> โทนี่นะ สร้างตำนานได้ตลอด
Sitz. Sitz. Sitzen bleiben. Schön sitzen bleiben.
Ja, super.
Sitz. Lauf.
Ah ja, brav. <laughs>
Dann gehen wir noch ein Stück auf.
Ja.
Nein. Nein. Lassen. Da, ja. Ja.
<laughs> เมื่อคราวที่แล้วไงทุกคนคาบตุ๊กตามาจากบ้านนะคะ แล้วทีนี้ พอนางคาบตุ๊กตาเสร็จแล้วนางคงเมื่อยแล้วก็ถนนนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะเปียกจะแฉะไงทุกคน แล้วตุ๊กตามันก็สกปรกค่ะ แล้วทีนี้นางก็แบบไม่อยากคาบต่อแล้วค่ะทุกคน เคี่ยวเข็นยังไงนางก็ไม่เอานะทุกคน แฟนบีก็บอกว่าฉันก็ไม่ถือนะ เพราะว่าเขาคาบมานะคะ เขาต้องคาบกลับนะทุกคน ก็ ทุลักทุเลมากเลยนะ คุยกันแบบว่า ใช้เวลานะทุกคน แต่ว่าลูกบอลอันนี้นางชอบมาก แฟนก็เลยบอกว่า เขาไม่ปล่อยทิ้งหรอก <laughs> พอหันมาอีกทีนะคะ ลูกบอลหายไปแล้วทุกคน <laughs> สนุกเขาเลย <laughs>
Sind offen.
อันนี้ก็คือรถไฟนะทุกคนที่เขาเอาไว้ขนสินค้านะคะ แฟนบอกว่าใส่ได้ทุกอย่างเลยทุกคน ตอนนี้กำลังมีรถไฟนะคะ ผ่านมา เมื่อกี้เขาก็ประกาศนะคะว่าจากจุดไหนไปจุดไหนนะคะ ทุกคนคะ ตรงนี้นะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจเนาะ เพราะว่าคนที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะรักสัตว์ <laughs> หรอ
Schon einmal gezeigt, das Sackerl für
ก็เวลาที่นะคะ น้องหมามาเดินเล่นแล้วถ้าเกิดว่าน้องหมาปวดท้องนะ เรานะคะจะต้องเก็บด้วยนะทุกคน เก็บใส่ถุงนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาทิ้งลงตรงนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือพลาสติกนะคะ เอาไว้ เอาไว้เก็บอึน้องนะทุกคน เราเป็นเจ้าของหมานะคะ เราก็จะต้องนะคะ เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีบางที่นะทุกคนที่เป็นแบบสวนนะคะ ตามสวนสาธารณะ ตามสวนสาธารณะนะทุกคน <laughs> โอเค <laughs> แล้วก็เอาทิ้ง <laughs> ตามสวนสาธารณะอ่ะทุกคนที่เขาไม่ให้ทิ้งนะคะ
Wo ist der Ball?
อย่างเช่นนะคะ ถ้าน้องนะไปอึนะคะ ตามสวนสาธารณะนะคะ หรือว่า สวนส่วนตัวนะคะ ที่เขาห้ามนะคะ ห้ามให้ น้องหมาอึนะทุกคน เราเป็นเจ้าของหมานะคะ เราก็จะต้องเก็บให้เรียบร้อย เพราะถ้าเราไม่เก็บนะทุกคน เขาก็จะมีกล้องวงจรปิดนะคะ เราก็จะต้องเสียค่าปรับนะทุกคน
Ball, Ball.
กลับกันแล้วจ้า ไป โอ้ย โอ้ย ไป โอโซ ดูนะคะ แกล้งหมาทุกคน ดู เหนื่อยนะคะ นางเหนื่อย
Wo ist der Ball? Bring ihn. Komm.
มาแล้ว มาแล้วทุกคน ดูนางแกล้ง
Brav, komm her.
นางแกล้งหมาตัวเอง ไป ไปค่ะลูก โอ๊ย สกปรก ไป กลับบ้าน เปียติกจ้า <laughs> เอาอีกแล้วทุกคน ดูนะคะ นางจะหาเจอไหม
Brav ist er, so ein brav. Na komm, ganz brav. Es sind ganz viele Dornen, wie Rosen. Brav ist er. Schlauer. Sehr brav.
<laughs> ไป กลับบ้าน เร็วเร็วเร็ว นี่จ้ะทุกคน ตรง
Na, Madonna, komm.
ที่บีนะคะ อาศัยอยู่นะทุกคน มันก็จะเป็นเมืองเล็กๆค่ะ Alles gut?
Na, irgendwas sticht ihm beim Gehen.
Ja.
Na gut.
อือฮะอือฮะอาโซ นางบอกว่าหมาเจ็บขาค่ะ นางก็เลยดูว่ามีหนามไหม แล้วตัวเองก็ดันโยนลูกบอลไป แกล้งน้องหมา เดี๋ยว ดูซิเป็นยังไง อาโซ่เจ็บขา ไปไปไปเออเจ็บขาค่ะทุกคน น้อง หมาเจ็บขา
Zu Hause waschen und so.
ไป เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านปะใกล้จะถึงบ้านแล้วลูก โอ้ยอยากเล่น อยากเล่นก็อยากเล่นทุกคน เจ็บขาก็เจ็บ ไปไปไป
Und
ทุกคน น้องหมาเจ็บขา ทาสหมานะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วทุกคน แฟนก็เลยอุ้มเลย
Das war wieder super Gassi.
<laughs> โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ไปแล้วจ้า พาทุกคนเดินไปออกกำลังกายนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ